สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง ลาวสามัคคีพี่น้อง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันเสาร์นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูด นะคะทุกท่านถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านแต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคนส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุด เอฟ ซี ก็หยุดพักผ่อนก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเรามาดูวันที่ยี่สิบหกก่อนนะคะทุกคนตัวเด่นเข้าติดต่อกันมาสี่วันแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่วันที่ยี่สิบ สามนะคะพี่น้องใจกลัววันนี้ก็คือกลัวหลุดนะคะทุกคนวันที่ยี่สิบเจ็ด ใจให้เด่นหนึ่งและสองมาหนึ่งหกศูนย์ห้าหนึ่งค่ะทุกคน คู่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าใจก็ไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องเด่นมาหนึ่งนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้หกกับหนึ่งห้อยหมดเลยนะคะ หนึ่งหกศูนย์ห้าหนึ่งพี่น้องไปต่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะทุกท่านคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เจ็ด และสองนะคะทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นกันนะคะวันนี้ได้ตรงกับเลขเด่นประจำวันนะพี่น้องเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า สองค่ะ สองเจ็ด สองหก สองศูนย์ สองหนึ่งนะคะ คู่สองห้าจะไม่ได้จับให้เด้อพี่น้องเพราะว่าตัวเลขหลายตัวนะคะถ้า เอฟ ซี ชอบก็ เลือกได้นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะคู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะทุกคนใจมากเมื่อนี้ก็คือเจ็ดหกหกเจ็ดถ้าพี่น้องมักน้ำใจพี่น้องก็สามารถตามได้นะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็จับเด่นแยกกับเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนเหมือนกับหุ้นที่ใจวางไว้ให้นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนตามหุ้นเนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เลขเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดกับสองสองนะคะเจ็ดกับสองนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะพี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกท่าน เป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนชอบไหม มักก็ตามได้เด้อพี่น้องบ่มักก็ให้ผ่านได้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อเด้อจ้าเด้อค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางนะคะลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขหูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า